กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบผม Shades SPD นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูชุดใหม่กันนะครับชุดนี้ก็คือเป็นชุด costume นะครับที่เป็นทั้งตัวเลยนะครับเรียกได้ว่าคือน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ราคาที่แบบว่าใครๆก็ซื้อได้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับอ่ะชุดแรกเลยนะครับก็จะเป็นชุดนะครับมันก็จะมีหลากหลายชุดเหมือนกันนะมันก็ต้องมาดูนะครับว่ามันจะเป็นชุดอะไรนะครับอ่ะอย่างเช่นตรงนี้นะครับมันก็จะมีชุดทางด้านของแคคตัสนะครับกระบองเพชรนะครับ มีชุดกระบองเพชรแบบสีมันจะเป็นสีๆไปอะนะครับเอ้ยอันนี้ใช้ได้ใช้ได้ไอ้กล้วยนะครับกล้วยก็เป็นสีๆไปเนาะ นะครับก็มีแค่นี้แหละ <laughs> มีแค่นี้แหละนะครับแล้วก็อันนี้ก็100เพชรนะครับเราก็จะได้ ชาร์จ3ชาร์จ ลูกบอล4ลูกบอลนะครับแล้วก็ชาร์จฟ้าอีก3อันนะครับก็ถือว่าคุ้มไหมมันก็โอเคนะสำหรับคนที่ไม่มีชาร์จนะครับแต่ว่าสำหรับ คนที่แบบว่ามีรถแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเอาลองซื้อเป็นอันนี้ไป240มันจะให้เลือกเลยปะ อ๋อสุ่มเหรอ สุ่มเหรอ สุ่มเหรอโอ้โห โอเค ซื้อไปให้หมดนะครับ3ชุด 3ชุดเราต้อง คือเราต้อง ถลุงหน่อยนะครับพอดีว่าเพชรเยอะเกินไปนะครับไป โอเคอันนี้ซื้อคือเราสามารถซื้อได้6อันเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้เอาไปเปิดชุดผู้หญิงด้วยนะครับโอเคเราก็กดเปิดไปนะ โอเค โอเค หรือว่าเราแบบอยากได้ชุดนั้นๆแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับสมมติว่าของผู้หญิง ไม่ใช่นี่คือชอบสีนี้มากนะฮะสีนี้คือมันเป็นสีที่แบบว่าใช้ได้ ทุกครั้งนะครับมันน่ารักนะ โอเค3ชุดนะครับ คือ ไม่ต้องเอาทุกสีก็ได้เอาจริงๆนะครับสำหรับทุกคนนะอันนี้คืออยากซื้อมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค ซื้อไปโอเค ได้มา3ชุดนะครับ สุดยอด ถลุงเพชรเก่งจริงๆ <laughs> โอเคไม่ต้องสังเกตหนวดนะครับคือไม่มีใครสังเกตหรอกพูดไปงั้นแหละ หนวดมันขึ้นเร็วมากอ่ะ มันขึ้นเร็วเกิน โอเค นะครับนี่เราใส่ชุดไหม น่ารัก น่ารักน่ารักเลยนะครับ โอเค แล้วใส่ชุดนี้ ถ้าเป็นของผู้หญิงมันจะเหมาะกับสีชมพู ถ้าสีเขียวก็แบบสไตล์แบ๊วๆ สีเหลืองก็น่ารัก นะครับ เราเป็นไอ้นี้ดีกว่า นี่เป็นกระบองเพชรน่ารักนะครับ ชุดกระบองเพชรน่ารัก <laughs> เดี๋ยวของผู้ชายนะครับ ของผู้ชายก็จะเป็นกระบองเพชรแบบ สีอันนั้นเหมือนกันนะ โอเค นี่ มันดูแบบ มันดูโอเคอ่ะ ของผู้ชายถ้าเป็นกล้วยมันก็แปลกๆนะ แต่ว่าถ้าของผู้ชายเป็นกระบองเพชรมันจะดูเท่กว่า นะครับ โอเค เอากระเป๋านี้แล้วกัน นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเลยที่มาใหม่นะครับ คือจะเป็นรถ Pluto Hades นะครับ ชื่อ Pluto Hades นะฮะ แต่ว่านี่เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เป็นKing Hades Nether King Hades Divine นะครับ ก็เราก็สามารถมาทำภารกิจตรงนี้ได้นะครับ สำเร็จการแข่งขัน1ครั้งทุกวันสะสม2วันนะครับ สำเร็จการแข่งขัน1ครั้งทุกวัน3วันนะครับ เราก็จะสะสมแล้วก็เอารถคันนี้ก็ได้นะครับ นี่ โคตรเท่ โคตรเท่นะ Nether King Hades นะครับ ก็โคตรเท่อะ อีก6วันมันจะซื้อได้แล้วนะครับ Nether Hades เนี่ย ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะได้รีวิวกันนะครับสำหรับรถคันใหม่เนาะ แล้วก็มันก็จะมีในกลุ่มนะที่นี่นะครับ ก็จะเป็นรถนะสำหรับตำรวจนะครับ ตำรวจที่อาจจะมาในโหมดหน้านะครับ ก็รอดูรอติดตามกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันในเกมดีกว่านะครับ หรือว่าอยากไปบวชแต่ว่าตอนนี้มันบ่ายโมงไม่มีใครเล่นหรอกนะครับ relax zone โอเค วันนี้เราจะเล่นรถอะไรดีนะ เราเล่นรถอะไรดีนะ เล่นยากเหลือเกิน รถมันเยอะไง แล้วมันเยอะเกิน เราลืมไปเลยนะฮะ เรโนนะครับ Optimus Reno นะครับ ก็จะมี skin ใหม่มานะครับ โอเค ได้ content ละ โอเค อ่ะ โอเค ก็รีวิว skin รถ Optimus โอเค ไปดูกัน <laughs> เฮ้ย ก็เท่ดีนะ เท่ดีนะ คือ ไอ Optimus เนี่ยเป็นลูกรักของ Tencent เลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้มี skin อยู่ประมาณ6 skin แล้วนะ Optimus อะ เยอะมากนะครับ แล้วอนาคตจะมีอีกนะครับ จะมี skin Optimus อีกนะ คือจะเป็นลูกรักเกินไปแล้วนะครับ รถคันอื่นนี่ skin แค่2-3 skin 2 skin อันนี้คือแบบปาไป6สุดยอดเลย หลายๆคนนะครับที่แบบว่าอยากให้สอน super overdrift อะไรเงี้ยคือพอสอนไปแล้วใช่ไหมเราต้องเอาไปทำตามด้วยนะแล้วก็ เวลาเราเล่นเนี่ย มันไม่ใช่แบบว่าบอกได้เป๊ะๆนะครับเพราะว่าความรู้สึกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับอย่างเช่นของพี่เนี่ยพอรู้สึกแบบนี้ปุ๊บเฮ้ยมันต้องติด super overdrift แน่เลย ปุ๊บพอรู้สึกแบบนี้อ่ะมันไม่ติดแล้วอะไรเงี้ย ประมาณนั้นคือมันต้องเล่นแล้วก็ลองจับความรู้สึกเองอะจริงๆ เนี่ยเห็นไหม บางคนเขาก็ทำได้ไวนะโอ๊ย บางคนเขาก็ทำได้สั้นกว่านี้นะ แบบ heavy brake อะนะครับ ไป บางคนนิ้วเขาเร็วไงแล้วก็เขาเล่น3นิ้วแบบ สุดยอดอ่ะอันนี้ก็ มาดิ ผมนี่ชนได้ทุกเมื่อครับ ไป ด่านนี้ยากมากจริงๆ อุ้ย <laughs> เกือบชน โอ้ย จะโอดิฟสักหน่อยเฮ้ยมีคนตามมามีคนตามมาแล้ว มีคนตามมามีคนตามมา โอเคสวย โอ้ยเป็นรอบแรกเลยนะที่แบบเล่นไม่ค่อยพลาด และ พลาดเฉย <laughs> นี่ขนาดเล่นไม่ค่อยพลาดนะครับเนี่ย เวลายังเท่านี้ถ้าเล่นพลาดเลยเนี่ย40ไหมเนี่ย <laughs> ด่านนี้คือแบบไม่เคยลง27อ่ะไม่เคยลง30แล้วอ่ะ ไป ว่า สวย ลอยฟ้า เห็นไหม เมื่อกี้คือลองสังเกตดูนะครับ คือพอเรากดเลี้ยวก่อนใช่ไหม มันก็จะ ติด super drift ง่าย นะครับ ดูนะ ซ้าย ไป ดูนะ ดูนะ ขวา อันนี้คือความรู้สึกมันไม่ได้ มันต้องเอาให้เห็นชัดกว่านี้นะครับ <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากได้ Optimus Reno นะ ตอนนี้ก็มีขายอยู่นะครับ มันอัพมาขายนะ พร้อมสกิน เอ้ย กด WC W ไม่ได้ โอเค นะ อุ้ย ฟลุกเมื่อกี้ ปกติกดไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ดีป่ะ นี่ดิ ต้องดู กะว่าจะแบบสวยๆหน่อย ไป ที่สองยังคงตามเราอยู่นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ นี่คุณดูของนี้ ของนี้ <laughs> องศามันไม่ได้เฉยๆนะครับ องศามันไม่ได้ อ้าว ตาม องศามันไม่ได้มันก็เลยแบบว่าหันหน้ารถไม่ตรงองศาอะไรเงี้ยคือแบบเขาเรียกว่าโมเมนตัมแบบว่ามันไม่ตรงนะครับองศามันไม่ตรง <laughs> ยาวไปยาวไป โอนนิดนึง หนึ่งสองสามสวย ยังบุติ สวย ไม่สวย ซ้าย โอ้โหไม่ติดซูเปอร์ไม่เป็นไร เมื่อกี้ กดในโตไม่ไป <laughs> ขอโทษครับที่ไม่ให้เห็น ปึ๊บไป <laughs> เพิ่งดูคลิปไปด้วยขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะที่เข้ามาดูคลิปนะครับไป การออกตัวของพี่เนี่ยก็จะใช้เป็น3นิ้วเนาะ3นิ้วนะครับ ไป ยาวไปยาวไปยาวไป โอเค กระอักเลือดเลยนะเมื่อกี้ เย้17โอเค โอเคอยู่นะครับ คือรถคันนี้มันจะแบบอึดมากอึดมากสะกิดนิดนึงก็สบาย แก้เกมได้สบายนะครับ ด่านนี้อีกแล้ว หลบไปน้องพี่มาแล้ว เลิก มาด่านสุดท้ายสักหน่อยนะครับขอจบเกมแบบสวยๆ สวยงาม จบไปแล้วนะครับ <laughs> พอเถอะนะครับก็ชุดแฟชั่นนะครับดีนะฮะส่วน skin ก็ งั้นๆรู้สึกว่างั้นๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบที่แบบว่ามันแบบไฮเทคแบบ metal หน่อยนะครับก็ซื้อได้นะครับเพราะว่ารถคันนี้คือ skin มันเยอะมากนะครับนี่ มีกี่ skin แล้วเนี่ยดูนะดูนะ1 2 3 4 5 5 skin นะฮะตอนนี้มี5 skin อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ซื้อไม่ทันนะฮะตอนนี้ราคามันก็ 1,300 แล้วแหละ อันนี้ก็โอเคนะครับ skin อันนี้ skin ISG นะครับ นี่ skin Valentine นะครับ อันนี้ skin Art Toy นะครับก็จะมีแบบ พวกสีรุ้งอีกคันหนึ่งก็คือValkyrie นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Toxic Spider นะฮะก็จะเป็นแมงมุมนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Sky Jump นะครับออกแนวไฮ เทคโนโลยีอะไรประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ Optimus Rhino Skin Sky Town นะครับ Sky Toy นะครับ Sky วะ Sky Jump เอามารวมหมดแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Shades SPD นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย ไม่น่าดูแปลกๆออกมา